เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมีการติดหวานนะครับ การติดหวานเนี่ยสาเหตุเกิดจาก ร่างกายเราเนี่ยเวลาที่เราทานของหวานไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรืออาหารรสหวานอะไรก็แล้วแต่ ต่อมรับรสที่ลิ้นเรานะครับ จะส่งสัญญาณไปที่กระแสประสาท กระแสประสาทเราเนี่ยจะไปกระตุ้นนะครับ ตัวสมองเราทำให้เกิดความสุข ตัวความสุขเนี่ยถ้าถูกกระตุ้นบ่อยๆ จะทำให้เกิดอาการเสพติดครับ ไม่ต่างจากการเสพติดสารเสพติดชนิดอื่นๆเลย การติดหวาน เพราะฉะนั้นการที่เราจะลดการติดหวานเนี่ยก็คือเราจะต้องลดการเสพติดหวานครับเนาะ ความหวานเนี่ยมีผลนอกจากทำให้เรามีความสุขแล้วเรายังพบนะครับว่าความหวานเนี่ยถ้าเป็นในรูปของน้ำตาล มักจะทำให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกายเราเพิ่มมากขึ้น ถ้าเป็นในรูปของน้ำตาล จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแก่แล้วก็เสื่อมเร็วกว่าคนปกติ คนที่ทานหวานร่างกายก็จะโทรมแล้วก็แก่เร็วกว่าคนที่ทานจืดนะครับ เพราะฉะนั้นความหวานเนี่ยจะมีโทษในระยะยาวมากมายเลยครับ ทีนี้เราจะลดอาการติดหวานได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกครับ การที่เราจะลดอาการติดหวานได้แน่นอนครับ ร่างกายเราจะต้องได้สารอาหารครบก่อน จะทำให้เราไม่อยาก ความอยากจะลดลงครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน วิตามิน ไขมัน เกลือแร่ ถ้าได้ในปริมาณที่มากพออาการอยากเราจะลดลงครับ อันที่2เราต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับ แล้วอันที่3ครับเราจะต้องเริ่ม พัฒนาการทานหวานน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆลดการทานหวานลง ถ้าเราสามารถลดการทานหวานได้ถึง 21 วันครับ เราสามารถที่จะลดการติดหวานได้อย่างชัดเจนครับ อยากให้พวกเรานะครับลดอาการติดหวานนะครับ ผมMhoKoTครับ